กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวเดินหน้านโยบาย Quick Win มหาวิทยาลัยสีเขียว ร่วมกับบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ GC เปิดตัวโครงการจากครัวสู่เครื่อง นำร่องตั้งจุดรับน้ำมันพืชใช้แล้วใน ยี่สิบ มหาวิทยาลัยทั่วประเทศ เพื่อนำมาผลิตเป็นเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืน ลดขยะ เพิ่มมูลค่าน้ำมันใช้แล้ว และผลักดันประเทศสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศุภชัยปทุมนากุล ปลัดกระทรวงอวระบุว่า โครงการนี้เป็นกลไกสำคัญที่ช่วยให้มหาวิทยาลัยเป็นต้นแบบด้านสิ่งแวดล้อม สร้างระบบการเรียนรู้ภาคปฏิบัติ ให้นักศึกษาได้มีส่วนร่วมพัฒนานวัตกรรมสีเขียว ขณะที่นายณรงค์ศักดิ์จิวากานันท์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน เปิดเผยว่า โครงการต้นแบบที่จังหวัดระยอง สามารถรวบรวมน้ำมันใช้แล้วได้กว่า เจ็ด ตัน สร้างรายได้ให้ชุมชน และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ชัดเจน ความร่วมมือครั้งนี้ช่วยขับเคลื่อนคนรุ่นใหม่ และปูทางสู่ไทยเป็นศูนย์กลางการบินคาร์บอนต่ำของอาเซียน